แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ งั้นเซเวอร์ขอตัวก่อนนะ ทำไมรองคณบดีต้องสอนเคล็ดลับหยอกหัวจางให้เธอด้วย โอ้ เธอรู้ความลับของข้ามากมาย ก่อนที่ข้าจะจัดการกับพวกที่บ่มเพาะความชั่วร้ายเรียบร้อย ข้าก็ต้องทำดีกับเธอไปก่อน ข้าไม่รู้ว่าการแข่งขันครั้งนี้ของลานชั้นในกับลานด้านนอกจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าส้มเจ้ารู้ไหม ฮึม เจ้าบอกว่าเจ้าต้องการหาหลักฐานจับรองคณบดีตรงให้ได้ แต่เจ้ารับหนังสือนั่นมา ฮึม น่าเกลียดที่สุด <laughs> นี่เจ้าหัวเราะอะไร ดูนี่สิ กล่องปีศาจน้อยรุ่นที่หกพร้อมชุดหูฟังบลูทูธ หมายความว่าเนี่ยเจ้าวางมันไว้ในบ้านของรองคณบดีตรงใช่ไหม ใช่ การวางกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านของเธอคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของข้า อืม เยี่ยมมาก เย่เสี่ยวของข้า แน่นอนข้าต้องใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่าที่สุดเสมอ ลานด้านนอกเวทีศิลปะการต่อสู้คลาสเอ ไม่รู้ว่าวันนี้ลานชั้นในจะส่งลูกศิษย์คนไหนมาบ้าง คงจะดีไม่น้อยถ้าเป็นศิษย์พี่บาหลียะอยู่คนหล่อมากจริงๆ หรือว่าจะเป็นพี่ใหญ่ฉินเฟินหยาน การแข่งครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและยากที่จะลืมเลือนได้ เงียบ นี่คือศิษย์จากลานชั้นในที่เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ พวกเจ้าควรคว้าโอกาสนี้ไว้ และขอคำแนะนำจากเธอ ทำไมถึงไม่ใช่พี่พี่บาหลียะอยู่ล่ะ ทำไมลานชั้นในถึงส่งผู้ที่อ่อนแอที่สุดมา ใช่ใช่ นะโมอมิตพุทธ ตั้งแต่บวชก็ได้บำเพ็ญกุศลมามากมาย วันนี้อาตมาโชคดีมากที่ได้เจอเย่เสี่ยวเอ๋ออีกครั้ง และหวังว่าเย่เสี่ยวเอ๋อจะสอนข้าได้อีกครั้ง นมัสการ ข้าไม่เคยลืมการแข่งขันพระพุทธรูปหมื่นองค์เลย วันนี้ข้าต้องขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เซียงด้วย ดีมาก แต่งั้นวันนี้ตัวแทนของลานด้านนอกคือเสียงตาลเจ้าสองคนเข้าไปในสังเวียนได้ ตกลง ตกลง เสียงตาลเจ้าเคยแพ้เย่เสี่ยวเอ๋อไปแล้วนะเมียว แต่ครั้งนี้เจ้าแพ้อีกครั้งเดียวของเราเจ้าหน้าไปไว้ที่ไหน เออเออ อ้าว ซุยยุนเจ้ายังไม่ตายเหรอ ครั้งสุดท้ายที่ข้าเห็นเจ้าโดนดาบว่านเจียทำร้าย ข้าคิดว่าเจ้าตายไปแล้วซะอีก ซุยยุนคนนี้ปากเหม็นมาก น่าเกลียดที่สุด <laughs> ครั้งสุดท้ายที่ข้าถูกดาบพวกนั้นแทงน่ะมันไม่ได้โดนหัวใจของข้าข้าก็เลยยังไม่ตายไงล่ะโชคดีไหมเมียวเมียว และยิ่งไปกว่านั้นข้ามีองค์ชายซานที่รักของข้า ข้าจะมีลูกให้เขาเย่เสี่ยวเอ๋อเจ้าอย่าคิดจะมาแย่งองค์ชายซานของข้าไปเชียว ฮ่า เจ้ามันน่าไม่อายจริงๆข้าเป็นลูกศิษย์ของลานชั้นในและวิชาที่ข้าเข้าถึงได้นั้นสูงกว่าเจ้าแน่นอน หากสู้กันตัวต่อตัวเจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้แน่ พวกเจ้าสองคนก็เข้ามาเลย อมิตรพุทธแต่นี่มันไม่ยุติธรรมสำหรับเจ้าหญิงเซียวนะ เจ้าหญิงเซียวเจ้าลืมไปหรือเปล่าว่าข้าสูงกว่าเจ้าสองขั้นนะ เจ้าไม่ต้องพูดมากเลือกมาเลยหนึ่งหรือสอง บีบีน้อยเคลื่อนไหว ครั้งสุดท้ายที่ข้าใช้เหรียญทองสามพันเหรียญเพื่อถอดรหัสวิชาหน้าผาหินนั่นวันนี้ข้าจะลองใช้มัน เอ้ยข้าจะสั่งสอนเจ้าด้วยหมัดแมวเหมียวผู้น่ารักเมียวเมียวเมียว หนึ่งไม้เพื่อปราบมังกรหนึ่งไม้เพื่อปราบเสือ หนึ่งลมหนึ่งหิมะ รูปแบบน้ำแข็งเย็น ฟิง ระเบิดน้ำแข็งเย็นปึกเออเออ เมียว ฮะเจ้าหญิงเซียวน่าทึ่งมากว้าว ซุยหยุนข้าจะให้เจ้าลองเคล็ดลับนี้ พลังวิญญาณการควบคุมรูปแบบ ซือเย่เล็งไปที่ซุยหยุนและโจมตี ตุบอ้าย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 ทำไมพระองค์ไม่เสด็จมาช่วยข้าเมียว ตุ๊กตาหิมะของเจ้าหญิงเซียวคนนี้ฉันแข็งแกร่งจริงๆ เธอสามารถใช้คาถาซ้อนคาถาได้จริงๆมันสุดยอดมาก วันนี้ข้าจะส่งเจ้าไปลงนรก มนุษย์หิมะจัดการมันยากตุบเมียวเจ้าใจร้ายกับข้าที่รักของข้าจะไม่สงสารเจ้าเมียว ไม่ต้องมาพูดมาก ตุบอ้าย ฟิว ออกนอกโลกไปเลย การแจ้งเตือนจากระบบสุยุนถูกโยนลงมาจากพื้นโลก การแจ้งเตือนจากระบบสุยุนถูกโยนออกจากการ์ตูนเรื่อง Army of the Phoenix อืมจะสู้กับข้ากันเหรอนี่อ่อนแอเกินไปเอ้ย หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุเรื่องเศษเสี้ยวของวิญญาณชั่วร้ายที่หลุดออกมา ถ้าเย่เสี่ยวเอ๋อไม่ได้สังเกตเห็นความลับของข้าในครั้งนั้น และถ้าข้าไม่รีบร้อนข้าจะให้สิ่งเหล่านี้กับเจ้าด้วย เอ๊ะ นี่มันเสียงของคณบดีตรงนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ ข้าไม่สามารถออกไปจากเมืองหยานได้ไม่งั้นข้าคงไปส่งสินค้าชิ้นนี้ด้วยตัวเองแล้ว เธอจะไปส่งอะไรเนี่ย รองคณบดีจะให้ใครไป เหมิงเฉิงหนิงเขามีหลักฐานการเพาะปลูกที่หกเขาเหมาะสมที่สุดแล้ว นำกล่องนี้ไปที่หนิงหวังฟู่มอบสิ่งนี้ให้หมิงเฉิงหนิงเร็วๆที่สุด ให้เขาออกเดินทางภายในสองวัน และส่งสิ่งนี้ไปยังเมืองลั่วหยาง องค์ชายใหญ่ เหมิงเฉิงหนิง วีอะอะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องเช็คหูฟังไม่ได้เสีย จอภาพของคุณถูกรบกวนโดยพลังวิญญาณดังนั้นมันจึงเสียหาย ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีวันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญต้องไปทำต้องขอโทษด้วย เหมิงเฉิงหนิงทำงานให้รองคณบดีตรงด้วยงั้นเหรอ หนิงหวังฟู่เออนั่นมัน เป่าเซินสาวใช้ของรองคณบดีตรง ดูเหมือนว่าสิ่งของสำคัญนั่นจะถูกส่งถึงมือของเมืองเฉิงหนิงแล้ว เย่เสี่ยวเอ๋อเจ้ามาแอบดูอะไรอยู่ที่หน้าคฤหาสน์ขององค์ชายเมืองเฉิงหนิง เจ้ากำลังจะทำอะไรงั้นเหรอ องค์ชายซานท่านมาทำอะไรที่นี่ ข้ามาเยี่ยมเมืองเฉิงหนิงเนี่ย <laughs> บังเอิญจริงๆที่ข้าเข้ามาเข้าเฝ้าองค์ชายใหญ่เหมือนกัน แต่ข้าเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลยลังเลนิดหน่อย <laughs> งั้นเหรองั้นเข้าไปด้วยกันเถอะ อาซานเจ้ามาทันเวลาพอดีข้าเพิ่งต้มชาเสร็จ เซียวเอ๋อยินดีที่ได้พบองค์ชายใหญ่ น้องสาวตัวน้อย เจ้ารู้ไหมชาใหม่ที่ข้าปลูกเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ เจ้ามาที่นี่เพื่อที่จะขอชางั้นเหรอ อันที่จริงคราวที่แล้วที่ลานชั้นในข้าเห็นว่าองค์ชายใหญ่ชอบปลูกผักและผลไม้ ข้าบังเอิญได้ผลไม้ที่อร่อยมากมา ดังนั้นวันนี้ข้าจึงเอามันมาให้องค์ชายใหญ่เป็นพิเศษ เอ้ยนี่มันคือผลไม้อะไรกัน <laughs> มันคือทุเรียนผลไม้เมืองร้อนน่ะรสชาติหวานมาก แต่ทำไมกลิ่นมันถึง นี่เป็นกลิ่นเฉพาะของตัวมัน มาข้าจะผ่าให้ลองชิมนะ เออไม่ต้องไม่ต้องยังก่อนดีกว่าข้าว่าเรามาดื่มชากันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวข้ารีบนำทุเรียนที่เจ้าหญิงเสียวให้ไปเก็บก่อน ครับ ได้กลิ่นชาของข้าไหมกลิ่นหอมเหมือนกล้วยไม้แต่ยังมีความสง่างามของดอกมะลิ เอ๊ะเอ๊ะ เพลง น้องเล็กเจ้าเป็นอะไรไป เออข้ารู้สึกปวดท้อง ข้าจะให้คุณไปตามหมอหลวงมาเดี๋ยวนี้แหละ อย่าลำบากเลยข้าขอพักสักเดี๋ยวก็หายข้าขอนอนพักที่ห้องพักแขกสักครู่จะได้ไหม ไหนข้าขอดูหน่อยสิเจ้าหญิงเซียว ใช่ใช่ทักษะการแพทย์ของอาซานดีมาก เจ้าให้เขาดูหน่อยเถอะ ฮะอะไรนะจริงสิข้าลืมไปว่าองค์ชายซานเก่งเรื่องยา ส่งมือเจ้ามา นี่ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำตาม ช่วงนี้เจ้ามีอาการอยากจะอาเจียนหรือเปล่าเออเออเออ เจ้ารู้สึกวิงเวียนและคลื่นไส้เมื่อกินอะไรเข้าไปใช่ไหมอืมใช่ใช่ใช่ เมื่อเร็วนี้เจ้าชอบกินของเปรี้ยวๆด้วยใช่ไหมอืมอืม เจ้าหญิงเสียวนี่คือชีพจรแห่งความสุขเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าหญิงเสียวกำลังตั้งครรภ์เออเออเออ จับชีพจรแล้วบอกว่าข้าท้องงั้นเหรอ ไม่ชีพจรและฉี่ของเจ้าหญิงเสียวไม่เป็นระเบียบและเลือดไม่เพียงพอ ต้องไปห้องพักผ่อนจริงๆอะไรนะนี่เขากำลังช่วยข้างั้นเหรอ อ๋อเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันเอาล่ะพาเจ้าหญิงเสียวไปที่ห้องพักเถอะ ข้าจะพักผ่อนพวกเจ้าออกไปเถอะ ข้าเจ้าหญิง อ้ายแทรกซึมบางองค์ชายได้สำเร็จต่อไปข้าต้องหาว่ารองคณบดีตรงให้อะไรกับเหมิงเฉิงหนิง เออโอ้ย เอ้ยท้องของข้า เจ้าหญิงเสียวเจ็บท้องทำไมถึงปิดที่หัวล่ะ เออปวดท้องแล้วมันเลยทำให้ปวดหัวด้วยนะมันเชื่อมถึงกันได้ ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะป่วยจริงๆมานี่คือยาสำหรับเจ้าหญิง ข้าป้อนให้นะ ยานี้เหม็นมากนี่เขารู้ว่าข้าแกล้งป่วยก็จะแกล้งข้าใช่ไหม ติ้งระบบรับรู้อัตโนมัติว่าซุปที่อยู่ตรงหน้าคือซุปวิญญาณนรก